สวัสดีค่ะ นัดกลุ่มเพื่อนที่นั่งวีลแชร์ไปกินหมูกระทะกันอยู่ที่อ่อนนุชนะคะ เริ่มต้นอ้อมนั่งรถไฟฟ้าไปที่อโศกนะคะ ว่าทำไมต้องไปที่อโศก เพราะว่าอ้อมนัดกับเพื่อนอยู่ที่นั่น เราจะไปวิ่งกันค่ะ เราก็มาถึงอโศกแล้วนะคะ
ตอนแรกเราจะไปปั่นรถเล่นกันอยู่ที่สวนเบญจกิติ แต่เวลาเราไม่พอเราก็เลยต้องมาวิ่งที่สวนเบญจสิรินะคะ ทางก็ขรุขระนิดนึงค่ะ แต่ธรรมชาติสวยดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆ อากาศเย็นสบายค่ะ ปั่นรถเสร็จเราก็ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่านัดเพื่อนไว้อยู่ที่หกโมงค่ะ เราก็นั่งรถไฟฟ้าจากพร้อมพงษ์มาลงที่อ่อนนุชค่ะ ช่วงนี้เขาจัดต้นคริสต์มาสสวยมาก
โชคดีมากเลยค่ะ เราไปถึงอ่อนนุชหกโมงพอดีเป๊ะเลยค่ะ เรานัดกันทั้งหมดห้าคนนะคะ อีกคนหนึ่งก็คือขับรถไปเองค่ะ พวกเราก็ประจนภัยกับทางฟุตบาทเลยค่ะ โชคดีที่มีต่างชาติช่วยค่ะ อันนี้เราก็มาถึงร้าน bestbeef แล้วนะคะ พนักงานบริการดีมากเลยค่ะ เราก็จดออเดอร์ไปนะคะ พนักงานก็จะมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยค่ะ
คนละสามร้อยกว่าบาทไม่รวมน้ำของกินนี่มีเยอะมากเติมไม่อั้นพนักงานก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยน้ำจิ้มก็จะมีสามรสคุณนุก็เป็นคนจัดการอ้อมก็เป็นคนตอกไข่นะคะ ของก็สุกแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะกินได้เลยคือหิวกันมากๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คืออร่อยมากกินกับผักนี่คือสุดยอด แล้วก็จะมีกุ้งดอง แล้วก็จะมีหอยนางรมคืออร่อยมากๆ น้องยกนิ้วโป้งให้เลยสมกับคำที่ว่าปั่นรถมาเหนื่อยๆต้องกินให้คุ้ม
กินไปคุยไปก็สนุกสนานกันดีมิตรภาพวีลแชร์ก็มีกันแค่นี้แหละค่ะที่เจอกันบ่อยสุดนะคะ ชุดที่สองก็มาแล้วอ้อมบอกว่าสั่งมาเยอะต้องกินให้หมดนะน้องบอกว่ายังไหวอยู่เพราะว่าอ้อมอิ่มไปแล้วกินเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยไอศครีมนะคะ เช็คบิลออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเจอทางปั่นวีลแชร์ที่แคบมากๆ ถ้าวีลแชร์ใครใหญ่ก็คือไปไม่รอด แต่มันก็สนุกดี เออแบบว่าทางดีๆก็ไม่ไปกัน ร้านอาหารดีๆก็ไม่ไปกัน ร้านเขาว่ามันดี แต่ว่าทางปั่นวีลแชร์มันไม่ดี ตรงนี้คือตลกมาก ก็คือยุบต้นไม้ไปแล้วหนึ่ง แล้วก็คือแบบไปทุลักทุเลมากๆ ตรงนี้ถ้าตกก็คือพลาดเลยนะคะ คือมันทางมันแคบมากๆ ครั้งหน้าเราจะเจอกันอีกไหมเนี่ย เราก็แยกย้ายกันตรงนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย